นี่ วันนี้นะคะ ได้ทุเรียนสาริกามาจากพังงา นี่น่ารักกะมุตะมิ เริ่มมีกลิ่นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแต่ยังไม่ว่างปอก อันนี้เราจะมาลองดูกันนะคะ นี่นี่นี่เดี๋ยวลองนะ นี่นี่อ่ะ นี่ ลองลูก 1.3 กิโลก่อน เพราะว่ามีกลิ่นมาแล้ว เซียน เดี๋ยวให้เซียนปอกกันนะ เพราะกลิ่นมันมาแล้วเนี่ย เนี่ยกลิ่นมาแล้วนะ ไม่รู้จะปอกเริ่มจากอะไร เริ่มจากตูดเลยแล้วกัน <laughs> เริ่มจากตูด เริ่มจากอะไรดี เริ่มจากหัวก็ได้อะ แต่ปิงมันก็ยังไม่ออกนะ ปิงก็ยัง แต่มันมีกลิ่นแล้วอะ ถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นจะได้กลิ่นแล้วนะเนี่ยว่ามันมีกลิ่นแล้ว ลองเลยแล้วกันนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดกันนะตัดกันก็ได้
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ นี่คิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะเดี๋ยวลองปอกอยู่นะ เปลือกน่าจะบางเพราะเจ้านี้ก็เป็นแบบทุเรียนที่แบบหลายปีมาก เป็นทุเรียนเรียกว่าเป็นพันธุ์ที่ เป็นต้นที่ว่าเป็นต้นที่ว่าเก่าแก่ของพังงาเลย ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ต้นเก่าแก่เปลือกมันก็จะบางเพราะมันหลายปี นี่ เดี๋ยวจะลองนะ แต่ไอคนปอกเนี่ยปอกไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวจะดูซิจะมาสภาพไหน จะได้หรือยัง เดี๋ยวกันนะ มันยังไม่ออก มันยังไม่ออก เดี๋ยวกันนะ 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 เดี๋ยวกัน เดี๋ยวขอลองนะ ยังไม่ออก เริ่มปริปริแล้วค่ะ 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 แต่ยังเอาไม่ออกค่ะ น่าจะไปลองไปทางนี้ก่อนนะคะ นี่คือลูกแรกของปี68นะเนี่ย ก็เซียนปอกซะด้วย ปอกเก่งซะด้วย เริ่มเห็นลำไรลำไรแล้วนะ เริ่มเห็นลำไรแล้วดูที่จะแยกออกมาหรือเปล่าอึบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นความเหลืองแล้ว เห็นความเหลืองแล้ว นี่นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอูกำลังได้เลยกำลังกินเลยนี่ นี่นี่นี่ ดูดู หอมมาก นี่ โอ้โห สวยงาม สวยงามค่ะ นี่ เล่นเอาคนปอกเหงื่อหยด <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ โอเค พูที่สอง แอบชิม พูที่สองแล้วนะ พูที่สามก็อย่างนี้เลย ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ มันจะออกไหม มันจะออกไหม มันไม่ออก มันต้องแบะอีกอันนึงใช่ไหม มันต้องเฉือนนิดนึง พูที่สองพูที่สาม ตะมุตะมิตะมุตะมิ นี่ออกมาละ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 พูที่สาม กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บน่ารัก หมดแล้วนะพูนี้ อันนี้ก็พูที่ หมดแล้วดิอันนี้ไม่มี ปึ๊บปึ๊บนี่ พูต่อไปก็บิเหมือนเดิม นี่พูที่สี่ อวบอ้วนหน่อยนี่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะดูใกล้ๆนี่ค่ะ พูที่สี่ใหญ่สุดสวยงาม หอมมากพังงาสาริกาพังงา กำลังกิน หวานหอมอร่อยค่ะ แม้จะลูกเล็กไปนิดนึงแต่อร่อย เพราะพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ลูกเล็ก ออกยากหาน้อยใกล้หมดใกล้สูญพันธุ์แล้วมั้ง หาพันธุ์นี้ยากมาก ถือว่าได้กินถือว่ามีบุญ <laughs> โอเค เหลืองอลาม พลูเล็กนิดนึงแต่ก็หอมหวาน อร่อยค่ะนี่สาริกา จังหวัดพังงาแอบกินไปแล้ว เม็ดหนึ่ง นี่เป็นสาริกาหนึ่งลูกอันนี้คือ ปลิงหลุดแล้วนะคะอันนี้ 1.7 โลนี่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 ปลิงหลุดแล้วก็น่าจะใช้ได้แล้วเพราะนั้นก็ลองปอกกันเลยไม่ต้องกรีดเกิดนะอันนี้ นี่ เนี่ยเขาบอกปลิงหลุดแล้วก็ใช้ได้ กลิ่นก็น่าจะได้นะน่าจะได้อยู่ จะแบะไงดีอ่ะแบะจากตูดเหมือนเดิม แบะจากตูดเหมือนเดิมแล้วกันอันนี้ นะคะ ตัดเลยก็ได้ นี่โอ้โหฝีมือดีมากเลยค่ะ ฝีมือดีมากเลยค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะแบะนะคะจะลองแบะนะคะว่ากินได้หรือกินไม่ได้นะคะ ซื้อกิน ไม่ชอบชอบอย่างนี้ ชอบอย่างนี้ มือจะพังไหมวะเนี่ย มือจะพังไหมเนี่ย มือจะแหกไหมเนี่ย ฮึบฮึบ เอาไม่ออก เอาไม่ออก ได้ยัง ตัดกันก็ได้ <laughs> ตัดกันก็ได้ อืบ อืบ โอ้โหโอ้โหโอ้ย มาแล้วจ้าสาลิกาของฉัน ออกจะแนวนิ่มแล้วด้วย นิดนึง นิ่มแล้ว นิ่มแล้วนิดหน่อย นี่นะคะ นี่นะคะ สาลิกานะคะ นะคะ ภูที่หนึ่ง ภูที่สอง เป็นตอนตอนนิดนึง นี่อึ๊บ นี่อ่ะ อึ๊บ เอาแขนแบะ เอานิ้วแบะนี่ได้จะได้ หรือว่าต้องแบะอีกอึ๊บ น่าจะได้สิ อันนี้ก่อนแล้วกันเหนื่อย เฮ้ย เฮ้ย มันจะแบะได้ป่าวะ ไม่รอด ไม่รอด เสียพลังงานเกิน มีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย สงสัยไม่มี มีอันนี้เดียว เหมือนสับหมูเลยเว้ย เหมือนสับหมูเลย เพื่อนบอกชอบจริงเลยชอบดูอุปอกทุเรียนเสียวดิ เหมือนจะโดนมือ เหมือนจะโดนมือไงไม่รู้ ชอบจังเลย นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว หนึ่ง เหลืออะไรอีก ปึ๊บ อาจจะได้อีกนิดนึง อึ๊บ โอ้โห นี่ค่ะ นี่ค่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว นี่ นี่ อ่ะ หมดแล้วนะ หมดแล้วไหมหมดแล้วไหม น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ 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 เอานี่ค่ะ หยาดเหงื่อ หยาดเหงื่อ ยังแอบหลงอีกภูนึง นี่ นี่ มีภูย่อมย่อมอีกภูนึงอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ หยาดเหงื่อแรงงาน เรียบร้อย โอเค กาลูกที่สองมาดูนะคะ หวาน หอม อร่อยค่ะ